สวัสดีครับอัดไว้ดูก่อน หลวงพ่อพระใสปี20น่าจะแท้นะดูแล้ว ตรงนี้นะ ดูด้านหลัง จังหวัดหนองคาย ขยายจ้ะ จะมีเส้นสเกลเยอะๆนะดูแล้วนะ เนี่ยมีเส้นสเกลเนี่ย เห็นไหมครับตรงกากบาทนะ นี่ น่าจะแท้นะเบื้องต้นนะไม่เคยผ่านมือก็มีแค่องค์นี้องค์แรกเหมามาได้นะ นี่มีเส้นสเกล เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับเส้นสเกลแล้วก็มีลายนิ้วมือด้วยเอาดูขอบข้างดูขอบข้าง นี่ขอบข้างประมาณนี้ นี่นะครับ เขาจะมีเส้นบริเวณนี้ เขาจะมีเส้นบริเวณคำว่าใสนี่เห็นไหมครับ ข้างๆนี่นะ เส้นคล้ายๆแบบ คล้ายๆกับเส้นแกะบล็อกนะครับ อันนี้เป็นขนาดเป็น เขาเรียกว่าขนาดเป็นผ้าผงแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะมีเส้นรางรถไฟคู่ นี่หลวงพ่อพระใสนะ ปี20เนี่ยมีกล่องด้วย อ่ะดูกล่องไปด้วยนะครับไม่รู้แท้หรือเปล่านะ <laughs> ฟังหูไว้หัวผมก็ไม่ถนัดด้วยได้เหมาบ้านมาน่าจะผ่านอยู่